สวัสดีจ้า อันนี้เป็นแพะนะคะกำลังกินหญ้ากันอยู่ อยู่ในสวนของเขานั่นแหละ ตัวนี้คือหนาฮักแท้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าทั้งหมดมีห้าตัวจ้ะ กินลูกกินกินแล้วกินกิน อืม ฮ้อนแดดแท้เนี่ย Che bello. Le capre.